อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านของ Channel เรานะครับผม วันนี้ สองทับสอง Studio นะครับผมกลับมาพบกับผมแล้วอ้าวหลายท่านยังไม่รู้จะเรียกผมว่าอะไรดีเรียกผมว่า Kongnanova ก็ได้นะครับผมตามชื่อช่องเลย นะครับผม คือ วันนี้เราก็มา กลับมาด้วยรายการสิงห์โฟโต้กันนะครับผม เนื่องจากว่า เอ่อหายไปพักใหญ่นะครับผมหายไปทำช่องของตัวเองอีกอันหนึ่ง ซี แซด Point Blank นะครับผมมีลิงก์วางล่าง นั้นเป็นลิงก์เกี่ยวกับเกมซะส่วนใหญ่นะครับผม ก็ถ้าใครไม่ชอบเกมไม่ชอบความเถื่อนดิบหน่อยก็ดูแต่ช่องนี้ก็ได้นะครับผม ก็ จริงๆสัญญาไว้ว่าจะทำโปรเอ่อจะทำ Editor Trainer นะครับผม เพียงแต่ว่า เอ่อ วัตถุดิบในการทำไม่พอนะครับก็ขอผัดไปก่อนแล้วกัน ก็วันนี้ก็เลยทำรายการ ขึ้นมาสักหน่อยสักเทปหนึ่งเดี๋ยวจะคิดถึงกันนะครับผมเอาให้หายคิดถึงเลย ก็หลายท่านอาจจะเห็นนะครับ ภาพสวยๆเยอะแยะนะครับผมใน ในในของเรานะครับทุกวันนี้เราจะเห็นภาพสวยๆนะครับสวยมากมายเลย นะครับผม ก็ อยากจะแก้ไขกันนะครับหลายท่านมีภาพถ่ายอยากจะแก้ไขแบบ ให้สนุกสนานกันบ้างนะครับผม ทีนี้โปรแกรมแต่งภาพเนี่ยหลายท่านอาจจะมีอุปสรรคคือใช้ Photoshop กันไม่เป็น เยอะแยะเลยเนาะ อ่านะครับผม ก็เนื่องจาก Photoshop มันซับซ้อนหลายคนเอาบอกงี้นะครับผม ซับซ้อนขนาดไหนมาดูกันนะ ซับซ้อนมาก เนาะ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ อ่านะครับผมค่อนข้างจะซับซ้อน นะครับผมก็นี่นะครับผมมีการทำงานเนี่ยเป็นส่วนๆเยอะนะครับผม คือจริงๆไม่ใช่เรื่องยากถ้าจะเรียนรู้แต่ว่าหลายท่านบอกว่า เอ่อไม่ชอบ นะครับผมก็วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมแต่งภาพที่ฟรีๆนะครับ ซึ่งบางโปรแกรมท่านก็รู้จักแล้วบางโปรแกรมท่านก็ยังไม่รู้จักนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาโปรแกรมแรกกันดีกว่าเนาะ เป็นโปรแกรมแต่งภาพง่ายๆนะครับผม โปรแกรมแต่งภาพง่ายๆนะครับผมเอ่อ เอาใจทุกท่านนะครับผม เพื่อเน้นความง่ายไว้ก่อนนะครับผม อืมเรามาลอง sample ภาพสักภาพดีกว่าเอาภาพอะไรมาแต่งดี อ๋อโอ้ ขอ ขอสักภาพหนึ่งเนาะคงไม่ว่ากัน นะครับผม นี้นะครับผมโปรแกรม Picasa นะครับผมพัฒนา นะครับผม ฟอรัม Picasa ที่ที่เกี่ยวกับ Picasa Picasa นะครับผมลิขสิทธิ์ของ Google นะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของบริษัท Google ก็ เป็น freeware นะครับผม ซึ่งพูดง่ายๆคือโปรแกรมฟรีนั่นเอง โหลดฟรีอะไรฟรีนะครับผม ฉะนั้นเออมีลิงก์ข้างล่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ฉะนั้นก็ไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็ง่ายด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ หลักๆของโปรแกรมนี้ก็ครอบตัดรูปภาพได้นะครับผม นี่นะครับผม สามารถเอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการจะใช้ได้นะครับผม แล้วก็เทคนิค นิดหน่อยพวกปรับนั่นปรับนี่แบบง่ายๆนะครับผมสำหรับท่านที่ไม่ชอบความยุ่งยากนะครับผม แล้วก็ สำหรับแสงอ่ะเติมแสงได้นะครับผม เพิ่มอย่างนี้ได้ไฮไลท์นะครับผม เพิ่มเงา โอ้ให้มันนั่นเข้าไปอีก เปลี่ยนอุณหภูมิสีให้มันเย็นให้มันร้อนขึ้นก็ได้นะครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์ อ่ามาดูเอฟเฟกต์กัน นะครับ เอฟเฟกต์นี่จะทำให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นก็ได้นะครับผม ขนาดไหนก็ได้ เอฟเฟกต์เราจะแต้มสีด้านบนก็ได้ แต้มสีด้านบนนี่เหมาะสำหรับท้องฟ้าที่เป็นทุ่งทุ่งหญ้านะครับผม เนื่องจากไม่มีภาพก็เลยไม่ได้สาธิต อ่ะแบบ เออ สีประมาณนี้ อ่า เนี่ย เฉดสีอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะไล่ไล่สีได้ ก็ สำหรับตกแต่งภาพถ่ายเบื้องต้นก็สนุกไปอย่างหนึ่งนะครับผม จะเป็นขาวดำแบบง่ายๆก็ได้นะครับผม อ่ะ ทีนี้เรามา พิเศษกว่านั้นอีก อันนี้สำหรับเวอร์ชันใหม่จะมีนะครับผม ทำเป็น cross process นะครับผม ก็คือ เออผมก็เคยเห็นนะ เป็นภาพแนวเก่าๆ แต่เราคงไม่รู้จักกันเท่าไหร่นะ แล้วก็แนวโลโมที่เคยทำใน สิงห์โฟโต้ตอนแรกนะครับผม ทำนี้เลย เพียงแต่ว่าอันนี้ง่ายกว่าเยอะนะครับผม นะครับ ปรับ ปรับได้เลย นะครับผม แล้วก็ทำเป็นนีออน แสงนีออนได้ ทำเป็นภาพสเก็ตด้วยดินสอ แต่ไม่ค่อยเหมือนนะ ไม่เหมือนเลย นะครับผม บอกตรงๆคือมันไม่เหมือนเลย อ๋อ ต้องปรับกันหน่อย ถ้าอยากได้ความเหมือนนะครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผม จะเหมือนเหมือนนะครับผม ถ้าต้องการ ขนาดไหน พอใจขนาดไหน นะครับหลังจากเอฟเฟกต์ที่เราใช้เรียบร้อยแล้วเราก็กด เอ่อถ้าไหนที่มันเปลี่ยนแล้วมันจะเปลี่ยนเลยนะครับ แต่อันไหนที่มันต้องปรับแต่ง อย่างเราทำเนี้ย เราก็นำไปใช้งาน แล้วก็กดบันทึกไฟล์ได้เลยนะครับผม หรือจะเลิกทำก็ได้ นะครับผม อ่ะ หมดไปแล้ว นะครับผม เรามาถึงโปรแกรมที่สองกันดีกว่า โปรแกรมแรกผ่านไปแล้วสำหรับ Picasa นะครับ พัฒนาโดย Google นะครับผม เจ้าของเขานะครับ อีกอันนึงเป็นโปรแกรมที่มีความสามารถ ดีพอๆกันเลย นะครับ อันนี้หลายท่านคงคุ้นเคยกันนะครับ ก็คือโปรแกรม photoscape นะครับผม เมื่อกี้พิมพ์ผิดขอโทษเนาะ photoscape Scape นะครับผมโอ้ แล้วแต่จะอ่านกัน ก็สามารถแก้ไขภาพเป็นกลุ่มจัดหน้ารวมภาพภาพเคลื่อนไหวพิมพ์ภาพเคลื่อนไหวเป็นสไลด์โชว์นะครับ เปลี่ยนชื่อไฟล์อะไรได้นะครับ เรียกว่าครบวงจร ทำแบบว่าง่ายๆกันได้เลย เดี๋ยวก็เลือกสักอันมาละกันเนาะภาพอะไรดีอ่าภาพเก่าคุ้นเคยเราดีกว่า โอเค ภาพคุ้นเคยกันดีนะครับผมโปรแกรมนี้นะครับ ความสามารถ อันนี้ทำแบบเพิ่มแสงเพิ่มอะไรได้นะครับ ปรับแสงเงา ทำแบบภาพแบบเหมือนฝันอยู่ในจินตนาการนะครับ อย่างนี้ก็ได้หรือ ก็ได้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ปรับเอฟเฟกต์ได้ เยอะแยะพอสมควรนะครับ เพิ่มแสงฉากหลังนี้สำหรับภาพถ่ายเป็น มืดไปหน่อย เพิ่มได้ ความคมชัดนะครับผม เหมือนกันเลย เหมือนโปรแกรมที่แล้วนะครับผม แต่โคตรละเอียดเลย ไม่รู้มันจะชัดไปถึงไหน นะสำหรับภาพเบอร์เบอร์ แล้วก็ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์ของโปรแกรมนี้นะครับผม น่าสนใจมาก นะครับผม สามารถ โอ้โห ทำได้เยอะแยะเลย อย่างสมมติ สมมติ เอ่อ ทำให้มันเป็นภาพเก่าๆ เลือกมาสักอันหนึ่ง โอ้โห แจ่มเลย ไม่ต้องพึ่ง Photoshop ก็ทำแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ เราสาธิตอะไรอีกดี ขอบมืดดีกว่า ขอบมืดมืดนิดหน่อยนะครับผม ไม่มีแล้ว เป็นภาพล่างก็ได้นะครับ โอ้โห เละ แต่ก็สวยนะครับ สวย เอ่อ ทำแบบเหมือนตัดจากหนังสือพิมพ์ อ่า หนังสือพิมพ์ถ้าท่านสแกนละเอียดมันจะมีรอยอย่างเงี้ย แล้วเอาเล็กๆสุดๆ น่ะ เหมือนมาก อันนี้ จุดเด่นมันเลยนะครับผม คือมันสามารถ ทำได้เหมือนนะครับผม อันนี้เขาบอกเหมือนมองแผ่นฟิล์มพลาสติก แต่ เรียกตรงๆคือมันเหมือนสามมิติเนาะ ว่าไหม ทำให้เหมือนภาพวาดเส้นปากกา ดินสอสีน้ำมันนะครับผม ก็เรียกว่ามีเอฟเฟกต์ ให้ทุกท่านเยอะมากนะครับสำหรับโปรแกรมนี้ เรียกว่าใครที่มา ใช้นี่ก็ สนุกเลยครับผม โอเคครับ อีกสักอีกสักอันหนึ่งเนาะ เอาอะไรดี พื้นผิวเนี่ย ทำเหมือนกับอยู่บนผนังนะครับผม ภาพนี้ ก็ทำได้นะครับผม ก็พูดง่ายๆคือมีความสามารถ เยอะแยะนะครับผม เหมาะสำหรับแก้ไขภาพทั้งภาพนะครับผม ซึ่งหลังจากแก้ไขเสร็จแล้วเราจะบันทึกตรงนี้นะครับผม สามารถเลือกบันทึก ภาพต้นฉบับนั้นเลยก็ได้นะครับผมหรือบันทึกใหม่นะครับ บันทึกในโฟลเดอร์ นี้นี่ นะครับ โดย ในโฟลเดอร์ Output ของโปรแกรมหรือบันทึกเป็นซึ่งสามารถ เลือกที่เก็บเองก็ได้นะครับผมอ่ะ เรามาถึงโปรแกรมสุดท้ายกันดีกว่าสำหรับวันนี้ โปรแกรมสุดท้าย อันนี้เอาใจคนรักภาพวาดนะครับผม คือ fotosketcher Sketcher อ้าวอ่านไงดี Sketcher อ่ะถูกแหละ อันนี้ภาพต้นฉบับแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองสภาพดีกว่า เออแฮร์รี่พอตเตอร์เลยครับ จัดเนม นี่ fotosketcher นะครับ แนะนำนิดนึงนะครับผม คือโปรแกรมที่ทำให้ภาพถ่ายกลายเป็นภาพวาด นะครับผม วิธีเอาภาพเข้ามาก็คือ คลิกลากเข้ามาชึบในโปรแกรมเลยฟึบอย่างนี้นะครับผม ส่วนวิธีแต่งให้คลิกตรงนี้ นะครับผม แล้วเลือก อันนี้ดูภาพตัวอย่างได้จากตรงนี้ ปรับแต่งได้หมดนะครับผม เอาเท่าไหนก็ได้ นะครับผมอย่างสมมติผมจะเอาเป็น ขาวดำ ฟึบโอ้โห เหมือนจริง มากๆนะครับผม หรือว่า จะเอาเป็นสีก็ เอาเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ตราบใดก็ตามที่เรายังไม่กดบันทึกนะครับผม ภาพจะเป็นอย่างนั้นเสมอ เปลี่ยนได้ตลอดนะครับผม ไม่จำเป็นต้องกลับไปใหม่ อ่า นี่แบบภาพวาดนะครับผม โอ้โห สวย ให้ดูแบบละเอียดด้วยขั้นตอนในการทำ นะครับผม แบบสี โปสเตอร์หนังกันเลยสีน้ำมันเลือกว่า จะต้องกลับไปอ่าน brush stroke อ๋อ สีน้ำมันอันนี้นะครับผมสวยสวย นะครับผมหรือจะทำเป็นการ์ตูนก็ได้ การ์ตูนชืบ นะครับผม ก็เรียกว่าทำได้หมดตามที่ใจเราปรารถนาเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มข้อความได้ ข้อความเรา นะครับโอเคอ่ะฮะ ไหนวะ อ๋อนี่ครับ เรายกเลิกไปก่อน นี่มันมันจะให้กำหนดได้เพิ่มข้อความอย่าง สองทับสอง สตูดิโอ เลือกฟอนต์เลือกสี ได้หมดนะครับผม ก็ มีเทคนิคของโปรแกรมแต่งภาพมาช่วยด้วยแล้วก็เลือกแกน x แกน y สังเกตนะครับข้างล่างนี้หรือจะลากขึ้นอย่างนี้เลยก็ได้ชึบ แล้วกดโอเค นะครับ แล้วก็จะครอบภาพตามต้องการก็ได้นะครับเอาเท่านี้ก็ได้ นะครับกด yes ไป ได้หมดนะครับแล้วก็กดบันทึก นะครับผม อ๋อโปรแกรมนี้ให้ Save As นะครับดีอย่างหนึ่งคือ บันทึก เป็นภาพใหม่นะครับผมจะได้ไม่มีผลกระทบต่อภาพต้นฉบับนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองอีกสภาพกันดีกว่า นะ เอาภาพไอ้หยังดีวะ ตอนนี้บาร์แฮร์รี่พอตเตอร์ขออีกสักหน่อย ลากเข้ามาแทนที่ได้เลยครับถ้าบันทึกแล้วก็ลากมาแทนที่ได้เลย หรือยังไม่บันทึกก็การแก้ไขนั้นก็จะหายไปนะครับ สะดวกตรงนี้แหละ ฟื้บปึ๊บปึ๊บอันนี้แถบการทำงานข้างล่างเร็วมาก นะครับเลือกเอาได้ สีน้ำมัน นะครับผม โอ้โห เรียกว่าสวยสุดพอใจแล้วก็ออก พอใจแล้วก็ ก็โอเคไปนะครับผม แล้วก็กดบันทึก Save As นะครับผม แล้วก็เซฟภาพ ดัมเบิลดอ อ้าว นะครับแล้วก็กด Enter ไปเลย นะครับผม นี่แหละครับคือความสามารถของโปรแกรม fotosketcher นะครับผมสรุปนะครับผมโปรแกรมที่ให้ไปวันนี้นะครับผม ความสามารถเรียกว่าไม่หลากหลายเท่า Photoshop นะครับผม แต่ว่าคือไม่สามารถพลิกแพลงได้เท่า Photoshop แต่ว่า เอ่อ สามารถแต่งภาพออกมาได้แบบเทียบเท่ามืออาชีพได้เลยนะครับ ในแบบง่ายๆที่คุณเองก็ทำได้ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับผม สำหรับท่านใดที่ต้องการนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ผม Kongnanova แห่ง สองทับสอง Studio ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่กับผลงานเทปหน้า ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามช่องของเรากันต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม
รออย่าง
อ่ะ ไปดีกว่านะครับผม
นี้ไม่ไหวได้แค่ฝันถึงกันก็สุขใจได้เพียงฝันอาจจะเป็นเพียงภาพลวงตาแต่ฉันไม่คิดจะหยุดรักก็อยากจะมีใครสักคนหนึ่งอยู่ในความฝันได้ไหมว่าจะเป็นเพียงภาพลวงตาแต่ฉันไม่คิดหยุดรักเธอ